วันนี้เราอยู่กับจุรี นามสกุล ดีแล้วนามสกุล
ดิสลิ
เออเออนามสกุลตัวเนี่ยดี อ้าวแล้ววันนี้มา นำเสนอรถ ใหม่ๆเอี่ยมนะครับ
วีโก้
วีโก้ไฮลักซ์วีโก้ครับ
สมาร์ทแคท สมาร์ทแคท
สมาร์ทแคทด้วยนะครับวันนี้โอ้ไม่ใช่ธรรมดามาดูสภาพรถเนาะ วันนี้เราจะขายรถคันนี้เนาะเพราะมันรถมันมีสองสามคันแล้วเนาะจูรีเนี่ย รถคันนี้ใช้งานสบายไม่ใช้งานหนักส่วนมากจะอยู่ในเวียงไง
ไวมาก
เพราะว่าเราทำงานที่เวียงที่เจ้าของนะเจ้าของจริงๆเนาะทำงานที่เวียง เพราะว่าสมมติจะทำงานที่เวียงอะไปไปมาๆในคูเมืองในเวียงเนี่ยนะครับไม่ขนของไม่นานๆจะขึ้นดอยครั้งหนึ่ง เนาะขนกับข้าวอะไร นิดๆหน่อยๆนะมาดูสภาพรถครับ อันนี้ปีห้าหนึ่งเนาะ
ห้าหนึ่งปลายปีห้าหนึ่ง
ปลายปีห้าหนึ่งครับดูสภาพรถใหม่เอี่ยมเลยใครมีครอบครัว เอยังไม่มีรถหรือว่า อย่า อย่าอย่าต้องการรถแบบนี้สภาพแบบนี้เนี่ย นี่ครับคันนี้ครับ โอเคเลยมาดู มาดูข้างในรถครับ
เปิดแค่เดียว
มาดูข้างในรถพร้อมสมาร์ทแคปนะครับ นี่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 ดูสิ อันนี้รถครอบครัวเลยไปไหนมาไหนขนของได้เต็ม อันนี้นั่งได้สี่ห้าคนหกคนเนี่ยเนี่ยดู ว้าว โอ้ย นี่ไม่เอี่ยมเลยครับ ใครมีครอบครัวอย่าต้องการรถมา เนาะ มาดูข้างในมาดู ดูครับ เครื่องไม่เอี่ยมเลยดูนี่เนาะ อืมแจ็คก็ใหม่ดี ดีโฟดีนะครับ ไอ้ลักวีโก้
วีโก้
เขาไปได้เนาะมึงอะพัดดีเด้อ ไม่ซาลอนโลเด้อเด้อเอ๊ะกับหมูซาลอนซาลอนโลเด้อจะพูดจะมาเด้อ จะโลกเว้ยมาจากเดือนหล่อนลีนี่เด้อว่าเลยเลยแต่กี้กี้บอกเรามุกขวดเจอมุกขวดจูเนาะ ยอดโลกเลยอ่ะดอเสช่วยเราดอเนี่ยคนมานึกปืนนึกแหวนนึกโมนึกป่าเนี่ย ตอนนั้นเดือเสียเยโลกจะไปได้ส่วนล้านน้ำอ่ะหัวเลี้ยวคุณเลี้ยวเวลแล้วเรามาเราเลี้ยวเวลอ่ะผมเนี่ยหัวเลี้ยวเวล จะใครไปเกี่ยวเล็กก็เจอเด้อสมมติเด้อโลกเราโชว์โชว์พระเจ้าเสือโชว์ลุยโชว์ลีเด้อไม่เช่าอะไรโชว์ อันนี้ตั้งราคาอยู่ที่ประมาณสัก สองแสนแปดนะครับสองแสนแปดนี่คุยกันได้ครับเนาะใช่ไหมจุลี่ เออคุยกันคุยกันได้ ลดก็ได้อยู่อันนี้พูดแบบเนี้ยเออ ดู ตัวนี้ด้วยเนาะ เอ๊ รถจักรยานอยู่ ไม่จะเพียทุรีเขียว เออไม่ซื้อทุรีจะซื้อเด้อ เนาะ
เอาแบบนี้
เอาทันทีแล้วเอาทุรีแต่พี่แล้วรถไฟ แต่แล้วลงเลยพี่ เนี่ยนี่นี่นี่
เนาะถ้าถ้าที่มีกันเนาะ
เลยที่เจ๊อืม
รถรถเชมอ
อืม
จะแค่นึง
พวกชาว
ปกชาก็มอ
โลอาโชลี
รถอาชเล
โลชอยเนี่ย
รถเชเนี่ย
มือหน้าบ้า
ปบนาบ้า
พามาแล้วเวลมือแล้วเวล
ปบ มือเลยพู
มาใครไปเกี่ยวแล้วก็เจอลี
ปกแล้วก็เจอลี
ก็จะชาโลใคร
ว่าชารถเช
เออแต่แล้วรู้แล้วแต่เนี่ย
เนาะ
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องที่จะได้มาขับรถคันนี้นะครับ รถวีโก้นะครับ
เนี่ยนี่กะ
อืมดีนะ
ก็รถวีโก้นี้ สวยมากๆนะครับก็ที่
อืม โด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 
ว่าเราเนาะรถวีโก้เนี่ยขายไม่ ไม่จะเดินชาวเส้นเนาะ
เดี๋ยวมาเช่าฮะเช่าเสร็จแล้วก็เช่าฮะ
อ๋อชาว
เออแต่เลยแต่นี่สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ เออ
รถคันนี้
รถคันนี้
แต่ดูแต่มือเนาะมาดีกะมาดีกันตรงนั้นคนนี้เช่าดีกะรถอะไรเออแต่
รถรถคันนี้
อืม
จะขายก็
อืม
ดีมากๆนะครับ
เออ
ก็ แต่มันเดอ มิชาเซนเนาะ
เออ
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 ครับ
ไม่ชาเซ่แล้วก็ไม่ช้านะ เออ อันนี้ดีเลยดีเลยนะเบอร์โทรไปให้เราในข้อหน่อยเนอะก็เดี๋ยวเรา ยูทูบ เหมือนกัน เฟซบุ๊ก เหมือนกันเนาะไอ้แต่เรื่องไอ้ อีที่ชอบพื้นเนี่ยหมอปีห้าหนึ่ง
ปลายปี
นะครับปลายปีนะครับแล้วก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับเพราะว่าเราลดกันได้อยู่สองสามแปดเนี่ยคุยกันได้ไม่เป็นไรผ่านจุ้ยแล้วผ่านเจ้าของได้ไม่เป็นไรยังไงจับลื้อเนาะครับ